Beli liung sare bebek wek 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 wek.
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับ พี่พลอยหน้าม้าพารวยเหมือนเดิม เอ๊ะตอนนี้จะพารวยอยู่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยได้เจอกับพี่พลอยเลยใช่ไหม ยังพารวยเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พี่พลอยมีรถคันเด็ดๆมาฝากลูกค้าด้วยนะคะ ที่แบบว่าเหมือนเจ้านายเนี่ยใช้เอง แล้วอยากจะปล่อยรถคันนี้ออกมาเนี่ย สภาพเยี่ยมมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะกับเจ้า SYLPHY เนาะ
I think I lost my consciousness in the sixth dimension. But I'm here right now, right now, just sitting in a cloud. Oh wow, I'm here right. I think I lost my
เป็นไงบ้างคะกับเจ้า SYLPHY ตัวนี้ สภาพเยี่ยมมากดีสุดๆไปเลยเห็นไหมคะไมล์แค่ 40,000 กว่าโลเองนะแทบไม่ได้ขับเลยเพราะว่าเจ้านายเขามีหลายคันนะก็จะแบบวันนี้ขับคลิกวันนี้ขับคันนี้เลยก็แล้วแต่นะ ค่ะส่วนเจ้า SYLPHY ตัวนี้นะคะราคาจริงๆน่ะราคาตั้งแต่มือแรกเลยนะราคาอยู่ 800,000 กว่าบาทเลยนะแต่ตอนนี้คือ จัดให้แค่ 400,000 กว่าเท่านั้นเองลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยสักบาทเดียวเลยนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยผ่อนแค่ 8,000 กว่าบาทเองนะคุ้มมากเลยอ่ะแล้วไมล์อ่ะแค่ 40,000 โลด้วยหาคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะในแผ่นดินนี้ ค่ะเนี่ยลูกค้าจ๋าพี่พลอยจะบอกเลยว่าลูกค้ารีบตัดสินใจเลยนะใครที่ยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยเลยทั้งสิ้นเพราะรถเนี่ยหายากมากเลยนะสภาพดีๆแบบนี้เป๊ะๆแบบนี้นะคะหายากมากๆเลยไมล์น้อยๆแบบนี้แทบไม่ได้ขับเลยแล้วก็แบบว่าสภาพแทบแบบเหมือนมือหนึ่งอ่ะขอบอกเลยเป็นใครก็ต้องแบบว่าต้องยอมเขาแล้วอ่ะจริงๆอ่ะเนาะรีบตัดสินใจเลยนะคะจะพลาดไม่ได้แล้วนะคะกับเจ้า SYLPHY ตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะลากันไปนะคะพี่พลอยอยากฝากอีกเรื่องนึง2เรื่องดีกว่าอยากฝากทั้งเรื่องทะเบียนด้วยเห็นปะ900เนี่ย นะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีน้องที่ช่วยพี่พลอยอีกคนหนึ่งจะมี มาช่วยพี่พลอยในการไลฟ์หรือว่าการทำคลิปให้กับทุกๆคนได้ดูกันเนาะเดี๋ยวเชิญน้องตีด้วยเนาะน้องตีเข้ามาในเฟรมนิดนึงนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เล่าแขนแหลกบอ
แคนแลดจ้า
ขอให้น้องตีแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะตรีนะคะ เป็นเซลล์มาใหม่นะคะ แต่ว่าหน้าเก่า
หน้าเก่าหน้าเก่ามาเล่าใหม่ประมาณนี้นะคะ
ใหม่ จ้ายังไงก็ติดตามนะคะ ติดตามพวกเราสองคนไว้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะอย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะกับนิสสันบูรพาของเรานะคะอย่าลืมเข้าไปดูกันได้และอย่าที่สำคัญก็อย่าลืมตัดสินใจซื้อคันนี้นะคะ
คุ้มค่ะสุดยอดจ้ะ
สุดยอดคุ้มเนาะสุดยอดจริง